ตำรับยอดเลขา จากคัมภีร์จรรยาบ่าว วิธีฝึกผู้นำในยุค ร.ศ. หนึ่งสามหนึ่ง โดย พระเผด็จ ทตฺตชีโว จงอุตส่าห์ทำการงานในหน้าที่ให้ดีที่สุด การที่เราไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งนั้น คุณค่าของเราอยู่ที่มีงานทำเต็มมือ จึงทำประโยชน์ให้หน่วยงานนั้นๆได้เต็มที่ ถ้าเมื่อใดต้องเอาคนอื่นมาทำแทน แสดงว่าเรานั้นหย่อนสมรรถภาพเสียแล้ว การงานอันใดที่ประจำอยู่ ซึ่งท่านมอบธุระให้ทำนั้น จงทำให้สม่ำเสมอ อย่าให้บกพร่องต้องให้คนอื่นมาทำแทน ไปด้วยการเหลวไหลของเราไม่ระมัดระวังหน้าที่ได้จึงจะดี เว้นไว้แต่เรามีการจำเป็นที่นายใช้ไปธุระอย่างอื่น หรือธุระของเราที่จำเป็นบ้างก็ดี ถ้าเมื่อเช่นนั้น เราควรต้องขอแรงไหว้วานเพื่อนบ่าวด้วยกัน อันคนที่ควรจะกระทำอย่างนั้นแทนเราได้ ให้เขาช่วยสงเคราะห์เป็นการเอาแรงกัน ทำแทนเรา คนที่เขาช่วยทำการแทนชั่วคราว และว่าคนที่ควรนั้นต้องอธิบายเสียหน่อยว่า ต้องเป็นคนชั้นเดียวกับเรา หรือเป็นคนทำการงานที่ละม้ายคล้ายคลึงกับเรา เช่น เราเป็นคนจัดและทำของเครื่องทองเงิน หรือของใดๆที่ละเอียดและสำอาง จะไปวานคนที่เคยทำของหยาบของเลว เช่น คนสำหรับตักน้ำ ผ่าฟืน เทกระโถน กวาดชลา มาทำแทนไม่สมควร เช่นนี้เป็นต้นด้วยเป็นคนเคยทำของหยาบ จะทำให้ของของท่านอันตรธานเสียหายชอกช้ำไป เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็ต้องรับผิดชอบด้วย ด้วยรักษาการและทำการไม่สมควรแก่หน้าที่ จรรยาข้อนี้สรุปความได้คือ งานประจำในหน้าที่ของเรา อย่าเอาใครมาทำแทนเราต้องให้ความสำคัญกับหน้าที่ที่เรารับผิดชอบอยู่ ถือเป็นคุณค่าของตัวเราเอง เพราะการที่เราจะไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งนั้น คุณค่าของเราอยู่ตรงที่มีงานทำเต็มมือ จึงทำประโยชน์ให้แก่หน่วยงานนั้นๆได้เต็มที่ ถ้าเมื่อใดเกิดต้องเอาคนอื่นมาทำแทน แสดงว่าเรานั้นหย่อนสมรรถภาพเสียแล้ว คนที่เหมาะสมกว่าซึ่งทำงานได้ ย่อมเข้ามาแทนที่เรา เป็นลางบอกเหตุว่าจวนจะโดนไล่ออกแล้ว ดังนั้น งานในหน้าที่ของเราอย่าได้ให้ใครมาทำแทน เว้นไว้เสียแต่ว่า หนึ่ง เกิดมีงานจรอย่างอื่นที่นายสั่งให้เราไป ทำให้เราต้องละทิ้งงานประจำ อย่างนี้ก็ต้องมอบหมายให้ผู้อื่นทำแทนไปเป็นการชั่วคราว สอง เป็นธุระส่วนตัวของเราเอง จำเป็นต้องไป ก็ให้ผู้อื่นมาทำแทน อย่างไรก็ดี การที่จะหาคนมาทำงานแทนเรานั้น มีข้อแม้อยู่สองประการคือ หนึ่ง ต้องเป็นคนที่มีฝีมือระดับเดียวกับเรา จะไปเอาคนฝีมือต่ำกว่ามาทำแทน คุณภาพของงานก็จะด้อยลง ทำให้ถูกตำหนิติเตียนได้ ดังนั้น เมื่อเราจำเป็นต้องทิ้งงานประจำไป ไม่ว่าเพราะเหตุใด ก็ควรเลือกหาผู้มาทำแทนที่ สามารถคงคุณภาพของงานของเราไว้ได้ สำหรับผู้ที่มีฝีมือสูงกว่านั้น อย่าไปพูดถึง เพราะเขาย่อมมีงานประจำล้นมืออยู่แล้ว จะมาช่วยใครคงทำไม่ได้ สอง ต้องเป็นคนที่ทำการงานที่ละม้ายคล้ายคลึงกับเราอยู่ คือเป็นงานชนิดเดียวกัน เช่น งานประเภทต้องการความละเอียดละออ ก็ย่อมไม่เหมาะกับผู้ที่เคยทำงานหยาบๆ เพราะนอกจากจะเสียงานแล้ว อาจจะเสียของด้วย หลวงพ่อเองก็เคยเจอปัญหานี้ในพรรษาแรกๆ เพราะยังไม่ทันได้ระวังเรื่องคนทำงานต่างชนิดกัน คือตามปกติจะมีเด็กคนหนึ่ง มาช่วยทำความสะอาดห้องเขียนหนังสือของหลวงพ่อเป็นประจำ พอคนนั้นไม่อยู่จึงเรียกใช้อีกคน ซึ่งเคยตัดหญ้าอยู่เป็นประจำมาทำแทน เดี๋ยวเดียว เสียงแจกันบนโต๊ะหมู่บูชาในห้อง แตกเพลงเลย หลวงพ่อเองก็ไม่ทราบว่าจะโทษใคร ได้แต่ตัดใจไม่ได้เข้าไปดู นึกสมน้ำหน้าตัวเองที่ใช้คนผิด ทั้งๆที่รู้อยู่ว่า เขาทำเป็นแต่ตัดหญ้า ยังขืนใช้เขาทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดละออ